อันนี้เรียกว่าเมนูอะไรครับเนี่ย
บั๋นก๋วน
บั๋นก๋วนนะครับ เป็นอาหารเวียดนามนะ แต่คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ
ค่ะ
อ่า ก็คือข้าวเกรียบปากหม้อนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเป็นเป็น
ปากหม้อเลยค่ะ
เป็นภาษาเวียดนามเขาเรียกบั๋นก๋วน
ใช่
อ๋อ มีหลากหลายเมนูนะครับ ที่ร้านนี้นะครับ อ่า นี่คือเมนู บั๋นก๋วนนะครับ
บั๋นแบ๋วก็มีค่ะ
นี่ ปากหม้อนะ เป็นปากหม้อนะครับ แล้วมีอีกหลายเมนูนะครับ บั๋นแบ๋ว เนี่ย มีหลายเมนูเลย ผมอ่านเห็นพอดีนะครับ อ๋อ เป็นแบบนี้ น่ากินเลยนะครับนี่ ร้านเล็กน้อยอาหารเวียดนามนะครับ เปิดตั้งแต่ช่วงเช้านะ อยู่ที่ตลาดโพชัย หนองคาย เปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ ตีห้า
หกโมง
หกโมงเช้า อ่า เปิดหกโมงเช้านะครับ นี่ชื่อร้านแก
แต่วันนี้
ปิด ปิดประมาณ
โมง สิบโมง
สิบโมงนะครับ สิบโมง
แต่วันนี้
มาช้าหมด
แต่วันนี้มาพิเศษหน่อย ลูกค้าสั่งร้อยห่อ
อ๋อ ขายดี ขายดี มานี่แกยังไม่ได้หยุดเลยนะ นะ บั๋นก๋วน ข้าวเกรียบอ่อน เมนูนี้ เมนูบั๋นก๋วนนะ ข้าวเกรียบอ่อนนะครับ อยู่ที่ตลาดโพชัยหนองคาย ในร้านเล็กน้อย มีทั้งห่อกลับแล้วก็มีกินที่ร้านนะฮะ ยังไงแวะมาชิมกันนะครับ ตลาดโพชัยหนองคายครับ